มันผ่านอะไรด้วยกันมามากมาย ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ไม่ดี เพียงแต่ว่าเป็นแค่คนสองคนที่แบบตกลงกันว่า เราเป็นเพื่อนกัน แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในชีวิตของกันและกันไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ใช่สถานะแฟน เขาทั้งคู่เป็นคนที่ไม่มีปัญหาต่อกันเลย ไม่ทะเลาะทะเลาะน้อยมากๆเลยค่ะ ตลอดแบบ10ปีที่ผ่านมา มุกว่ามันไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่แบบ เรียกว่าไงอะเศร้าหรือว่าต้องไปโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โอเค move on แล้วก็พี่วิกเตอร์ก็โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
คุณมุกเป็นยังไงครับตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าอาซอไม่ใช่
อาซอ
เป็นนักธุรกิจแบบเต็มตัวแล้วเปิดบริษัทหลายอย่างมากเป็นไงบ้างครับกับบริษัทล่าสุด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้มุกทำบริษัทซีรีส์ค่ะ ก็เป็นบริษัทที่ทำซีรีส์แล้วก็มีนักแสดงในสังกัดค่ะ วันนี้ก็พาน้องๆนักแสดงมาด้วยค่ะ
ทำไมถึงถูกไปอยู่เบื้องหลังครับทั้งที่ตัวเองเป็นเบื้องหน้า
อ๋อ ก็ แก่ <laughs> ไม่ใช่
เฮ้ย บ้าบอ
ก็อยู่มานานค่ะ แล้วก็แบบเราก็เหมือนก็มี passion ในด้านทางนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ มันก็อยู่ในวงการนี้มาเป็น10ปีก็แบบมีความชอบทางด้านนี้
อันนี้เพิ่งเปิดในการเขาเรียกว่าเป็นหานักแสดงหน้าใหม่เนี่ยลงทุนไปเยอะขนาดไหนลูก
ลงทุนหลัก10ล้านค่ะ หมายถึงว่าของตัวเองคนเดียวแต่คนอื่นก็ลงด้วยค่ะ
อันนี้มีหุ้นเยอะไหมลูก
อันนี้มีทั้งหมดหลักๆ3คนค่ะ ก็มีมุกแล้วก็นักแสดงเด็กพุทธชินภัทรค่ะ แล้วก็ มาในงานนี้ด้วยแล้วก็หุ้นส่วนอีกท่านหนึ่งเป็นผู้บริหารแบบเป็นนักธุรกิจค่ะ
อันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปยัง
เพิ่งเปิดที่นี่จริงๆยังไม่ได้เคยพูดเลยค่ะ
อ๋อ แต่จะมีเปิดตัวอย่างเป็นทางการให้สื่อพี่น้องสื่อรับทราบ
จริงๆอ่ะ ค่าย FRT คือเปิดตัวไปแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนั้นมุกยังไม่ได้มาเป็น partner
ครับ
ตอนนี้ก็มาเป็น partner ด้วยแล้วค่ะจะทำ
ตอนนี้มีนักแสดงในสังกัดกี่คนลูก
ประมาณ เกือบ20 คนค่ะ ก็ทำซีรีส์Boy Love 2เรื่อง แล้วก็ Girl Love 2เรื่องค่ะ เปิดตัวไปแล้วค่ะ แล้วก็ เราก็ดีใจนะที่กระแสตอบรับมันดีโดยที่แบบ ยังไม่มีเราเข้าไปโปรโมทเลยอะค่ะ แต่ว่าวันนี้มุกมาเป็น partner ของ FRT แล้วก็ มาร่วมบริหารเต็มที่ แล้วก็อยากให้แบบซีรีส์นี้เป็นแบบที่รู้จักค่ะ
เล็งส่งออกน้องๆอย่างไงบ้าง
อะไรนะคะ
เล็งส่งออกน้องๆอย่างไงบ้างแสดงอย่างเดียวหรือว่ามีพาไปแบบออดิชั่นเกี่ยวกับการเป็นนักร้องศิลปินหรืออะไร
อ๋อ ค่ะ ตอนนี้ก็มีทั้งเรียนร้องเพลงเรียนเต้นด้วยค่ะ แต่ว่า หลักๆก็อยากให้โฟกัสเรื่องการแสดงก่อนช่วงนี้เป็นช่วงที่ถ่ายทำค่ะ ก็จะมีเนี่ยค่ะหญิงกับออมเมื่อกี้แล้วก็มีมาร์กกับฟุต ที่มาในงานนี้ด้วยค่ะ น้องมาร์คที่เคยเป็นกามิกาเซ่ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าได้กำไรกลับคืนมายังครับหรือว่า
เป็นช่วงลงทุนล้วนๆค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องใช้ใจอย่างมาก
ถือว่าปาดเหงื่อไปพอสมควรสำหรับ
ปัด
การ
เหงื่อสุดๆค่ะ ใช่มันก็เป็นการลงทุนครั้งใหญ่ของชีวิตมุกเหมือนกัน ก็เป็นการ แต่เขาบอกว่า อายุเท่านี้มันสามารถเสี่ยงได้อยู่ <laughs> เรายังมีแรงที่จะแบบสู้สุดชีวิตอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ขอถามอนุญาต ถามเรื่องเพื่อนสาวเราหน่อยเพราะว่าเราเป็นคนลง
อ๋อค่ะ ใช่ใช
เองเลยอะไรอย่างเงี้ย่ เขาเกิดอะไรขึ้นยังไงครับกับความโสดของตัวพิกเลตเอง
จริง ค่ะ จริงๆก็คือสักพักแล้วค่ะ แล้วก็ เพื่อนก็ไม่รู้ว่าจะบอกสื่อยังไงอย่างเงี้ยค่ะ คือวันนั้นเขาก็เลยเหมือนแบบคิดข้อความแล้วก็โพสต์ลง IG ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็แบบคิดมากมากๆเลย คือพิกเล็ทอะเป็นผู้หญิงที่แบบ อ่อนแอบอบบางมากๆคิดมากอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็กลัวว่ามันจะกระทบฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เท่าที่อ่านแล้วก็คือไม่มีอะไร แล้วก็เรื่องจริง ๆ ก็คือไม่มีอะไรด้วยทั้งพิกเล็ทแล้วก็พี่วิกเตอร์แบบ คือเขาเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะมันผ่านอะไรด้วยกันมามากมาย
ไปเยอะ
ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ไม่ดี เพียงแต่ว่าเป็นแค่คนสองคนที่แบบตกลงกันว่าเออเราเป็นเพื่อนกัน แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในชีวิตของกันและกันไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ใช่สถานะแฟน
ถือว่าไม่เป็นการอิ่มตัวความรักของเพื่อนเราไหม
เป็นการอะไรนะคะ
อิ่มตัวความรักเพราะว่าเขาคบกันมานาน
อิ่มตัว คือมุกว่าเป็นเรื่องของเดี๋ยวต้องให้เขาตอบแต่ว่าสำหรับมุกว่ามันเป็นเรื่องความก้าวหน้าของชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่เราแอบตกใจไหมครับที่อยู่ดีเพื่อนก็แบบหรือว่าเรารู้มาก่อนล่วงหน้าแล้วว่าเขาทั้งคู่มีการมีปัญหาการพูดคุยกันตกลงกัน
คือ ค่ะ เขาทั้งคู่เป็นคนที่ไม่มีปัญหาต่อกันเลย ไม่ทะเลาะทะเลาะน้อยมากๆเลยค่ะ ตลอดแบบ10ปีที่ผ่านมา แล้วว่าเราก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกมุกก็สนิทกับทั้งคู่มากๆตั้งแต่วันแรกเงี้ยค่ะก็เป็นคนเชียร์ให้เขาคู่กันด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ก็มุกว่ามันไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่แบบ เรียกว่าไงอะเศร้าหรือว่าต้องไปโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย คือมันเป็นยังไงก็การเดินทางของทั้งสองคนนะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยอะ
แต่ว่าพี่เล็กตอนนี้สภาพจิตใจก็โอเคขึ้นไม่ได้เครียดไม่ได้มีความคิด
ตลอดเวลา
เสียดายเวลากับความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเห็นมุกบอกว่าก่อนหน้าเขาจะกลั่นกรองในการประกาศอย่างเป็นทางการมันก็
โอ้ยไม่ ค่ะ
ใช้เวลานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
มุกว่าเขาไม่เคยเสียดายเวลาที่ผ่านมาเลย เพราะว่าทั้งคู่แบบใช้เวลาอย่างมีความสุขด้วยกันมากๆเลย แล้วก็เติบโตด้วยกันแบบอย่างดีสมบูรณ์แบบมากค่ะ จริงๆที่เขาคิดมากคือเขาคิดเรื่องประเด็นสังคมมากกว่า คือเขาเป็นคนแคร์คนหมู่มาก ใช่
ในฐานะเราเป็นเพื่อนเราฮีลใจเพื่อนยังไงบ้าง
ฮิวใจเหรอก็
ประกาศเขาโสด
ใช่คือตอนเนี้ย
เข้ากลุ่มเหรอเข้ากลุ่ม
ค่ะค่ะยินดีต้อนรับเข้ากลุ่มค่ะ <laughs> สาวโสดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จริงๆจริงๆก็ต้องมีเวลาคุยกับพิกเล็ทพิกเล็ทก็จะเหงาอะช่วงนี้อะแล้วเพื่อนๆติดมากอย่างมุกกับแอปเปิลอย่างเงี้ยคือช่วงนี้ก็ดันเป็นช่วงที่มุกกับแอปเปิลยุ่งมากด้วย
ตอนนี้พี่เล็กติดเพื่อนไหมครับ เอา
ใช่
สลับกันเหรอ
ใช่ก็เลยแบบว่าพิกเล็ทก็เลยแบบว่าบางทีก็ไปหาแอปเปิลที่กองอย่างนี้เลยอะค่ะก็คือไปนั่งเป็นเพื่อนกันฮิวใจกันอย่างเงี้ย
เออแต่โดยรวมแล้วตัวน้องพิกเล็ทเองก็คือโอเค move on
โอเค move on แล้วก็พี่วิกเตอร์ก็โอเคค่ะ
เราหนักใจไหมมุกเพราะว่าเรารู้จักทั้งสองฝ่ายแล้วเราก็เป็นคนเรียกว่าคนแนะนำด้วย
อ๋อ ใช่ ไม่หนักใจเลยเพราะว่าแบบ คือทั้งคู่ก็มีเรื่องนี้ทั้งคู่ก็มาบอกมุกเป็นคนแรกๆใช่ค่ะก็ เพราะว่าก็อาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะรู้สึกเสียใจไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยเหตุผลด้วยต่างๆนานามันแบบ จากกันด้วยดีแล้วก็ยังอยู่ในชีวิตกัน
มันมีสัญญาณมาบอกกล่าวกันไหมสำหรับคู่นั้น
อ๋อ
มีแบบบอกไหมว่าแบบมันจะมี
จริงๆมันเป็นการค่อยๆตัดสินใจร่วมกันมากกว่าค่ะเดี๋ยวที่เหลืออาจจะไปถามเขาเพราะว่า แต่ว่ามุกการันตีให้ได้ว่ามันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันบาดหมางกันเลยตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะ
ในฐานะที่เรารู้จักทั้งสองฝ่ายเราแอบเสียดายเวลาความรักเขาไหมเพราะว่าเก็บตัวกันมา พอความรักนานมาก
อืม จริงๆอะถามว่าอันนี้ก็เป็นของเราส่วนตัวเองที่เราไปเสียดายแต่จริงๆอะก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราไงคะมันก็เป็นการตัดสินใจของเขาสองคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้แต่ให้กำลังใจให้แบบทางเดินต่อจากนี้แบบทั้งคู่แบบมีการงานที่แบบรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ย
ในฐานะที่เป็นหัวหน้าแก๊งคนโสด
หัว
โอ้โห
แรงมากคุณแม่หัวหน้าแก๊งคนโสดโสดค่ะ <laughs> ค่ะ
ไม่โสดหรือเปล่าหรือว่าโสด เออโสด
แก๊งแก๊งโสดแก๊ง
จะยังโสดอยู่ไปไหมหรือว่าจะมีการส่งออกในการที่
แก๊ง เออ
ออก
ใคร ใครจะออกไปไม่รู้เรายังอยู่ที่เดิมมานานแล้วนะ
เอาเหรอเพราะฉะนั้นเราขอ
เป็นหัวหน้าแก๊ง
เราขอรับทรัพย์กันก่อนเออแก๊งนี้รับทรัพย์
ใช่ตอน
ใช
ใช่
่
พลังบวกเชิงหา
ใช่ทุกคนพลังใช่พลังบวกเชิงหารคนก็ชอบแซวคนในทวิตเตอร์ก็ชอบแซวว่าแบบว่าเออแบบฉันไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไรหรอกอยู่เป็นเพื่อนมุกวออย่างเงี้ยเออ
มันจี๊ดใจไหมมุก
มันจะพูดชื่อเราทำไมใช่ป่ะเออเราก็มีไปสู้กับชาวเน็ตอยู่บ้างอะไรเงี้ยว่าเออ ทำไมล่ะ
เออ
พูดถึงฉันทำไมเออนึกถึงเวลาอื่นบ้างอย่างงี้เออ
เราสวยๆอย่างมุกไม่มีหนุ่มๆเข้ามาจีบเลยเหรอจริงๆเลยอะเอาความจริง
โอ้ย มันก็มีละค่ะแต่ว่ามันการที่จะเจอคนที่มันแบบเข้ากันได้จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ
แต่ก็มีเข้ามาเรื่อย
<laughs>
<laughs> ไม่มีเหมือนพี่ใหม่เขาเลยเอ
เออ
อ
ชินยังความโสดอ่ะ
ชินแล้ว <laughs> ชินชาเหรอ
จนชาเลยไหม
ก็อยู่ได้อะ <laughs> หลายปีมากค่ะ
ก็หลายปีแล้วเนาะ
ๆแต่ถ้ามีก็ดีเนาะ
เออ อะไรนะ
ถ้ามีเข้ามาก็ดี
ถ้ามีเข้ามาก็ดีแต่ถ้ามีแล้วไม่เข้าใจกันก็ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหม
เลยขอบคุณ
ขอบว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ